กลับสวัสดีผมวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะสอนเพิ่มยอดแชร์บน TikTok กันเองนะผมใครที่ยอดแชร์น้อยๆนะผมอยากจะเพิ่มครับผมตรงนี้ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับส่วนลิงก์นะผมลิงก์ผมทิ้งใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมคุณกดลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับ จะเข้ามาในหน้า KM-SOCIAL เลยนะครับ หน้าตาบริการ KM-SOCIAL ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่เคยสมัครกันเนี่ยตรงนี้กดลงชื่อผู้ใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครนะผมยังไม่เคยสมัครกันนี่ฮะผมตรงนี้ให้กดสีเขียวตรงนี้ตามผมมาได้เลยนะครับ หน้าสมัครกันที่งานผมตรงนี้จะกรอกชื่อผู้ใช้ผมอีเมลแล้วครับผมรหัสผ่านนะผมรหัสผ่านยืนยันตรงนี้ใส่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ผมฉันไม่ใช่แกรมอัดมาตรงนี้ด้วยครับผมติ๊กให้ด้วยนะครับแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครถ้าผมมี Gmail ครับผมหรือว่าอีเมลนะครับผมก็กดล็อกอินด้านล่างตรงนี้เลยนะครับผมก็เป็นประมาณนี้ผมน่าสมัครกันที่ KM-SOCIAL นะครับของผมก็มีลงชื่อเข้าใช้แล้วผมจะขอกดลงชื่อเข้าใช้เลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ ผมกดลงชื่อเข้าใช้มานะผมแพลตฟอร์มด้านในมีประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีทั้ง Facebook แล้วผม Instagram นะผม YouTube ผม TikTok แล้วผมเล่นอื่นครับผมประมาณนี้เลยนะครับเอาละวันนี้นะผมวันนี้เราเพิ่มยอดแชร์บน TikTok กันเองนะผมกด TikTok เลยนะครับ ส่วนหมวดหมู่ตรงนี้นะผมหมวดหมู่ตรงนี้คุณก็เลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการได้เลยผมมีหลายหมวดหมู่ตรงนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับผม แต่วันนี้ผมจะมาเพิ่มยอดแชร์นะผมขอเป็นอันนี้แล้วกันนะผมเพิ่มแชร์นะครับ ส่วนบริการผมบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการได้เลยผมมีหลายบริการผมตรงนี้ผมประมาณนี้นะครับ ผมขอเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับผม ส่วนลิงก์ตรงนี้นะผมลิงก์ตรงนี้ผมก็ที่คุณจะเพิ่มได้เลยครับผม คือเดี๋ยวหมดนี้นะครับ ก็วางครับผมก็เป็นเส้นผมตรงนี้ส่วนจำนวนนะผมจำนวนตรงนี้คุณก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยผมขอเลือกเป็น101แล้วกันนะครับ ขอจำนวนค่าเฉลี่ยให้ผมในค่าใช้จ่ายผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครผมมีกดสั่งซื้อล่างตรงนี้เดี๋ยวผมก็มีรายละเอียดคำอธิบายทางด้านขวาตรงนี้นะครับผมอ่านก่อนสั่งซื้อได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะครับ กดสั่งซื้อเสร็จผมนี้รับการสั่งซื้อแล้วครับผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้ผมก็เป็นอันที่สิ้นเลยครับก็รอสักครู่ตรงนี้ระหว่างรอตรงนี้ผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันดีกว่านะผมใช้ปอร์ตการซื้อเรานะครับ ปอร์ตการซื้อเราผมตรงนี้บอกถึงเลข ID ของเราผมก็ลิงก์ของเราผมตรงนี้เขียนว่าเราดำเนินการผมตรงนี้รอสักครู่นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับไปดูฟอร์มการเติมเงินของเรากันต่อดีกว่านะครับ แพลตฟอร์มการเติมเงินของเราผมตรงนี้3หลักๆนะผมก็มีทางเพย์นะครับผมทุกนี้ด้วยนะผมแล้วก็คริปโตนะครับแต่ถ้าใครนะผมไม่เคยเติมเงินนะผมตรงนี้ก็มีคำแนะนำด้านล่างตรงนี้อ่านก่อนเติมได้เลยนะผมก็มี2ก็มี3อันเลยนะครับผมคำแนะนำนะครับอ่านก่อนเติมนะครับผมประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวค่อยกดเติมเงินเติมล่างตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้ผมการเติมเงินนะครับส่วนเพื่อนคนไหนนะผมมีปัญหานะผมแอปช้านะผมเรื่องอะไรอย่างนี้ผมหรือว่าติดต่อมีผมตรงนี้ก็สามารถติดต่อมีตรงนี้ได้เลยนะครับ การติดต่อมีผมตรงนี้ก็ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วผม add ไลน์ก็ได้นะผมหรือสแกนไลน์ QR Code แบบนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวช่วยเหลือผมตรงนี้มีทั้งหมดหมู่แล้วผมก็แจ้งปัญหาแล้วผมก็เลขออเดอร์นะครับ แล้วก็ข้อความนะครับก็ประมาณนี้ผมการติดต่อมินนะครับแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่าผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ ตอนนี้ยอดแชร์ผมก็อยู่ประมาณ19 แชร์ผมขออนุญาตรีหนึ่งทีนะผมยอดจะเพิ่มไม่ยังผมตรงนี้นะครับ รีไปแล้วผมยอดผมจะเพิ่มมาผมจะขออภัยด้วยนะครับเขาอาจจะทำรายการตามผลตรงนี้นะครับผมผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่าผมตรงนี้ผมจะขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ ผมแล้วจะผมตัดภาพมาตอนนี้ยอดก็เพิ่มที่เรียบร้อยผมจากตอนแรกไม่แค่19แชร์ผมตอนนี้ก็เพิ่มเป็น119แชร์เลยนะผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นอันที่เสร็จแล้วผมตรงนี้ประมาณนี้นะครับไม่มีแล้วผมตรงนี้ก็กลับมาที่เดิมกันดีกว่านะครับประมาณนี้นะครับ อันนั้นการติดต่อแอดมินตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยผมแต่เพื่อนคนไหนผมสนใจนะครับผมยังทำตามแบบนี้นะครับก็มาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ อันนั้นแนะนำเพื่อนตรงนี้นะผมก็สมัครคอลลิงผมไปแชร์เพื่อนๆคุณได้เลยนะครับถ้าเพื่อนคุณนะผมเติมเงินขั้นต่ำนะผมโดยสมัครขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปตรงนี้โดยได้ค่าตามคอมมิชชั่น1%ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นรายได้เสริมเพื่อนเลยนะผมก็ไปแชร์กันเยอะนะครับแล้วก่อนจบคลิปนี้นะผมก็มีแนะนำอีกอย่างนึงผมคือซีรีส์1 เจนนะครับ ซีรีส์1 เจนะผมตรงนี้จะเปิดให้ดูก็ต่อเมื่อนะผมต้องเติมเงินขั้นต่ำนะผมหรือว่าใช้งานในระบบขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปผมตรงนี้ก็จะเปิดให้ดูฟรีแล้วผมมากกว่า401เรื่องเลยนะครับก็มีภาคไทยซับไทยผมตรงนี้มันเลือกดูกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวใครว่างๆตรงนี้ผมก็มาเลือกดูกันได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม วันนี้ครับอะไรคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมันจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับกลับลาแล้วครับกลับลาแล้วครับผมขอบคุณครับ